ย้อนรอยลิขิตตอนที่ 13 เฉิงเกอเป็นคนแบบไหน ในห้องนอนใหญ่สีหวาน บนเตียงมีร่างหนึ่งอยู่ในผ้าห่ม ดวงหน้าบนหมอน คล้ายตกอยู่ในห้วงฝันร้ายกระสับกระส่าย เหงื่อเม็ดเล็กซึมตามกรอบหน้า ทั้งที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำ ศศิเจ้าของห้องกำลังตกอยู่ในห้วงฝันที่อึดอัดราวกับถูกมือที่มองไม่เห็น บีบอัดจนแทบจะปริแตก ในห้วงความฝัน ชายหนุ่มหญิงสาวคู่นั้น อยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง คล้ายว่าเป็นร้านขนมสักแห่ง เพราะบนโต๊ะมีแก้วน้ำหวานและขนมน่ารับประทาน2 จาน ช่วงนี้ไปเที่ยวกับน้องศศิบ่อยนะคะ ทิ้งวดี2 ครั้งแล้ว หญิงสาวบีบเสียงเล็กน้อย ตามอารมณ์เงางอน ชายหนุ่มผู้นั่งอยู่เบื้องหน้า มีโต๊ะกั้น ยื่นมือมากุมมือเรียวขาว นิ้วโป้ง ไล้หลังมือแผ่วเบาเอาใจ รอยยิ้มบนใบหน้าเอ็นดู เปี่ยมไปด้วยความรักหญิงสาวผู้นี้ราวกับจะกลืนกิน ผมก็ต้องทำหน้าที่แฟนที่ดีของน้องเขาด้วยนี่ครับ แต่ก็แค่วันสองวันเอง ชายหนุ่มยิ้ม ยิ่งเห็นคนรักกระเงากระงอด ก็ยิ่งรู้สึกอยู่เหนือทุกสิ่งแล้ว น่าอิจฉาจังนะคะ ไม่ต้องทำอะไรก็มีกินมีใช้ไปทั้งชีวิต พี่วดีอย่าคิดแบบนั้นสิครับ เปรียบกันได้ที่ไหนกัน คนมีความสามารถสร้างหาด้วยตัวเอง กับคนที่แบมือขอพ่อแม่ ต่างกันอยู่แล้ว เงินเก็บต่อให้มากมาย หากบริหารไม่ถูกต้องวันหนึ่งก็หมด แล้วต่อไปจะทำอะไรได้ ในเมื่อทำอะไรก็ไม่เป็น คำพูดเอาใจคนรัก เสียดแทงไปถึงก้นบึ้งของใจ คนที่ถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องดูด้อยค่า เป็นการดูหมิ่นเอามากๆ เหมาะควรแล้วหรือที่ต้องพูดหยาบคายเช่นนั้น ฐานะดีมาแต่เกิดแล้วอย่างไร เป็นความผิดมากนักหรือ ปรามาสว่าหมดเงินพ่อแม่แล้วจะอดตาย เรื่องมาถึงแล้วหรืออย่างไร ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดึงผู้หญิงอีกคนเข้ามาพัวพันในชีวิตสิ คนที่ถูกเอ่ยถึงตะโกนลั่น แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ผู้หญิงสวยคนนั้นว้าวอนต้องการความมั่นคงในชีวิตของตนเอง เพราะถึงแม้จะเอ่ยถึงความบกพร่องของหญิงสาวอีกคน แต่ชายหนุ่มก็ไม่เอ่ยปากสักคำว่าจะละทิ้งเธอ คำที่ย้ำอยู่ทุกครั้งที่คนรักขุนใจ มักจะเจือไปด้วยความเอ็นดูอยู่ น้องศศิน่ารัก เธอไม่รบกวนพวกเราหรอก พี่วดีเชื่อผมนะครับ ไม่รู้ล่ะ ผิดนัดวดี2 ครั้ง แดนต้องชดใช้ให้วดีด้วย ชายหนุ่มหัวเราะยกมือน้อยขึ้นจูบเอาใจ ดวงตาเปลี่ยนไปด้วยความรักและงองอน ก็ได้ครับผมตามใจพี่วดี งั้นวันหยุดนี้เราไปเที่ยวกันนะคะวดีถึงจะหายโกรธ หญิงสาวว่ารอยยิ้มเต็มไปด้วยจริตมารยาน่ารักน่าเอ็นดูที่ต่อว่าต่อขานก็แค่อยากมีเวลาอยู่ด้วยกันมากหน่อยใครบ้างอยากแบ่งคนของตัวให้ใครอีกคน หญิงสาวลืมตาตื่นขึ้นรับรู้ถึงร่างกายที่แข็งค้างมือสองข้างกำแน่นหัวใจเต้นแรงราวกับโลดออกมานอกอกทั้งอาการเจ็บหนึบปรากฏเบาบาง ข้างนอกสว่างมากแล้วมันเป็นเวลากี่โมงแล้วล่ะ ครั้นเมื่อหันไปดูนาฬิกาปลุกก็เห็นว่าอีก15 นาทีจะ6 โมงเช้า ฝัน คนนั้นคือพี่ชนแดนแฟนเธอผู้หญิงอีกคนเธอรู้จัก อรวดีเมียน้อยที่ฆ่าเธอตายในฝันเมื่อหลายปีก่อน หญิงสาวยกมือกุมหน้าผากตายังมองเลื่อนลอยจับที่เพดานห้อง เรื่องราวที่ไม่ประติดประต่อไม่รู้ที่มาที่ไปคล้ายจะเตือนบางอย่างกับเธอ ต่อให้ไม่เชื่อเรื่องความฝันมองว่าไร้สาระแต่ตอนนี้เธอเริ่มตระหนักว่านี่ไม่น่าใช่เรื่องฝันธรรมดาเสียแล้ว แต่เป็นการเตือน เป็นไปได้ไหมว่าสองคนนั้นรักกันมากจริงๆถึงได้โอนอ่อนตามกันงอนง้อกันน่ารักไม่มีตรงไหนเลยที่บ่งบอกให้ฝ่ายชายเลือกข้างเหมือนกับว่ารออะไรบางอย่างที่คิดวางแผนกันอยู่ หญิงสาวทบทวนเรื่องราวในความฝันเปรียบเทียบกับความจริงแต่ช่างยากลำบากเพราะเหมือนมีม่านบางๆปิดกั้นเอาไว้เธอสรุปอะไรไม่ได้ชัดเจนเลย พี่ชนแดนดีกับเธอไม่เคยสนใจรูปร่างหน้าตาที่ไม่งดงามของเธอ ตั้งแต่เรียนม.ปลายที่ได้รู้จักกันเขาก็ดีกับเธอคอยปกป้องอยู่ตลอดหากว่าเขาคาดหวังเรื่องเงินทองของเธอก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เพราะตอนนี้เธอมีแค่เงินปันผลที่พ่อแม่ทำให้ ถึงจะมีเงินเก็บก็ไม่มากมายอะไรเลยครอบครัวของเขาก็ดีมาตลอดยิ่งตอนนี้เข้ามาทำงานที่บริษัทในตำแหน่งที่สูงส่ง เป็นเธอต่างหากที่ไม่มีคุณสมบัติพอจะเดินข้างเขาหากพี่แดนไม่รักเธอด้วยใจจริงแล้วจะเสียเวลาตั้งหลายปีดูแลเธอทำไมผู้หญิงคนนั้นสวยมากการแต่งตัวก็รู้ว่าใช้ของดีราคาสูงคู่ควรกับชนแดนอยู่แล้ว ไม่มีเหตุผลหักล้างเพียงพอเลยอย่างไรก็ตามเธอก็ยังก้ำกึ่งว่าชนแดนจะนอกใจหรือถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเธอก็แค่เสียใจนิดหน่อยมั้งก็ยังไม่คิดถึงการแต่งงานกับพี่ชนแดนนี่นาจะคิดให้เปลืองสมองทำไม ความฝันก็เหมือนสายน้ำไหล เพียงแค่เวลาผ่านไป เรื่องราวในความฝันก็เลือนหายศศิอาบน้ำแต่งตัวลงไปข้างล่าง ก็พบว่าคุณแม่เพิ่งอิ่มอาหารเช้า และกำลังจะออกไปสมาคม เพราะมีออกหน่วย ยายหนูไม่ออกพื้นที่กับหน่วยงานราชการ หนูอยู่บ้าน ดูแลพี่ชายดีๆนะ พรุ่งนี้แม่ก็กลับแล้ว ศศิรับคำเสียงเบา รู้สึกผิดที่เมื่อวาน เธอผิดสัญญาหนีออกไปรื่นเริงกับเพื่อน จนลืมที่คุณแม่สั่งเอาไว้ แต่พี่ชายก็กลับมาบ้านได้เอง แบบไม่บุบสลายนี่นา หญิงสาวแอบย่นจมูก เมื่อนึกถึงถ้อยคำต่อล้อต่อเถียงสั้นๆเมื่อคืน ไม่รู้ป่านนี้ เขาจะตื่นหรือยัง เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กในห้องอยู่นาน จนนึกว่าหมอนั่นจะรื้อบ้านเธอ หญิงสาวลากกระเป๋าใบเล็กตามหลังคุณแม่ไปส่งที่รถ หลังจากยกมือไหว้เพื่อนของแม่ ยืนส่งจนท้ายรถพ้นจากหน้าบ้าน กลับเข้ามาอีกที บนโต๊ะก็มีอาหารเช้าชุดใหม่วางรอไว้แล้ว ขนมหวานร้านดังที่หนิงเฉิงบอกเมื่อคืน วางอยู่ในถาดหลายชิ้น แต่เธอก็ยังไม่เห็นหลานชายของแม่ หญิงสาวเฉยเมยไม่แยแส เหลือบมองบันไดพลางนึก สงสัยว่าคงนอนตื่นสาย มองดูเวลาก็เพิ่ง9 โมงนิดๆศศิไม่สอบถามกับคนรับใช้ ขณะกำลังจะลงมือ คนที่แม่ฝากฝังไว้ก็เดินเข้ามา ในมือมีผ้าขนหนูซับเหงื่อ เสื้อยืดเปียกชุ่มราวกับอาบน้ำ อรุณสวัสดิ์ครับน้องศศิ เขาทัก แต่ไม่ได้รอให้เธอทักตอบ หันไปรินน้ำจากเหยือกใส่แก้ว ดื่มไปหลายอึก หญิงสาวหน้าม้าเล็กน้อยที่ทายผิด แท้จริง เขาตื่นไปวิ่งแต่เช้าก่อนเธอจะลงมาเสียอีก ไปวิ่งที่ไหนมาคะ รอบหมู่บ้านครับ เพิ่งรู้ว่ามีคลองผ่านหลังหมู่บ้านด้วย น่าไปตกปลา หนิงเฉิงพยักหน้าให้คนรับใช้ยกอาหารเช้ามาให้เขา ระหว่างนั้นก็พินิจสาวน้อยผิวผ่องราวกับเคลือบด้วยมุกไปด้วย หญิงสาวแทบจะสำลักนม คลองที่หนิงเฉิงว่านั้น มันจะมีปลาอะไรอาศัยอยู่ได้ ถ้าเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทอื่นแล้วก็น่าจะชุมอยู่นะ วันก่อนเห็นว่ารปภ.เพิ่งจับไปปล่อยตัวเบ้อเร่อ แต่เอาเถอะ เขาอยากจะตกปลา เธอก็ไม่ขัดหรอก แต่จะให้ตามไปนั่งเฝ้าด้วย เห็นจะขอปฏิเสธล่ะ น้ำดำปี๋เลยนะพี่ชาย จะใช่เหรอ หญิงสาวทวง สีหน้าไม่ค่อยเชื่อ ก็ไม่แย่นะ น้ำดำขนาดนั้นยังมีปลาอาศัยอยู่ได้ ถ้าไปนั่งตกทั้งวัน หนูว่าจะได้กี่ตัว หนิงเฉิงยิ้มเหมือนรู้ทันความคิดสาวน้อยผู้นี้ ฝีมืออย่างพี่ชาย แป๊บเดียวก็ได้หลายตัวค่ะ หญิงสาวซ่อนยิ้มกับถ้วยกาแฟ หลอกตีล่ำนี้สักหน่อย หนิงเฉิงหรี่ตา มองยายหนูตัวอวบ ท่าทางอยากจะแกล้งเขาละสิ ในเมื่ออยากจะเล่น เขาก็จะลากเยนนี่ไปด้วยให้ได้ งั้นก็ต้องออกไปซื้ออุปกรณ์ก่อน วันนี้หนูมีนัดที่ไหนหรือเปล่าครับ หญิงสาวคิดนิดหนึ่งก็ส่ายหน้า วางขนมปังกับเบคอนที่เหลือเกินครึ่ง ยกผ้าขึ้นซับปากเล็กน้อย มองยังจานของหนิงเฉิง ที่กินเร็วมาก ทุกอย่างในจานถูกกวาดเข้าปากจนหมด เขามองจานหญิงสาวเหมือนจะตำหนิ อิ่มแล้ว เขาถามอย่างไม่ต้องรอคำตอบ มือใหญ่ผลักจานเปล่าไว้ข้างๆ เอื้อมมือมายกจานเธอไปกินต่อหน้าตาเฉย พี่ชาย ให้เขายกมาใหม่ก็ได้ เธอห้าม แต่ไม่ทัน เพราะเขาคว้าที่เหลือใส่ปากเคี้ยวกลืน จะเหลือให้เสียของทำไม เขาว่าก่อนจะหันไปสั่งให้ยกเข้ามาอีกชุด คนรับใช้ก็ไวทายาท อาหารชุดใหม่ควันกรุ่น ก็ยกเข้ามาวาง ทันกับคำสุดท้ายในจานของศศิหายวับเข้าปาก ศศินั่งเท้าคางจิบนม มองพี่ชายต่างเชื้อชาติกินอย่างหิวโหย ไม่มีอาการเก้อเขิน แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ถึงแม้ว่าเขากินจุ กินเร็ว แต่ก็น่ามอง ไม่มีอาการมุมมามให้เห็น พออิ่ม เขาก็เอนตัวเรอออกมา เมื่อเห็นเธอมองอยู่ ก็ยักคิ้วให้หนึ่งที ศศิอยากตำหนิที่เขาทำตัวคุ้นเคย เหมือนรู้จักกันมาแต่เกิด ก็หยุดความคิดลอยหายไปกับรอยยิ้มใสกระจ่าง ไม่มีมาดสุภาพบุรุษรูปหล่อตามหน้าตาเลย อิ่มจัง ไม่ได้กินอะไรดีๆหลายวัน เอาให้เต็มที่หน่อย เขาหัวเราะเมื่อเห็นสีหน้าทึ่งของยายน้อง พี่ชายไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ ถึงได้บอกว่าอดอยาก ลุยป่าประเทศลาวครับ เอารถจอดฝากคนไว้ใจ แล้วเดินเท้าเข้าไปสำรวจ เขาควักโทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุดสไลด์อยู่ครู่ก่อนจะส่งให้เธอ เธอรับมาเลื่อนดูรูปที่มีเป็นร้อย รูปที่ดูแล้วขนลุกก็คือ ทากตัวเล็กเกาะอยู่บนรองเท้าและขากางเกง บางภาพเป็นรูปทากที่ดูดเลือด เส้นทางที่เขาหยุดเก็บภาพกับเพื่อน เนื้อตัวแต่ละคนเลอะโคลนสีแดงไปทั้งตัว รองเท้าเดินป่ามีดินโคลนพอกหนา คะเนด้วยสายตาน่าจะหนักหลายกิโล ภาพต้นไม้แปลกๆและภูมิประเทศที่สวยงาม ต้นไม้ใหญ่ 3-4 คนโอบ มีให้เห็นเต็มป่า น่าเสียดายที่ป่าประเทศไทยไม่มีแบบนี้ให้เห็นแล้ว ป่าดิบที่อุดมสมบูรณ์ลดน้อยลงไปทุกที หนุ่มสาวยื่นแขนข้ามโต๊ะ ประคองโทรศัพท์ดูรูปและเล่าความเป็นมาก่อนจะได้ภาพเหล่านี้มา ทุลักทุเลทัวร์อย่างหนูคงไม่ไหวแน่ค่ะ ถูกต้องไม่เหมาะกับผู้หญิงครับลำบากมาก แต่ถ้าหนูอยากไป พี่พาไปเดินเล่นที่ภูเขาบ้านพี่ได้นะครับ ที่นั่นเดินง่ายเหมาะให้ถ่ายรูปสวยๆ เขาว่าพลางเลื่อนภาพลงเร็วๆ ให้เธอเห็นภาพภูเขาแห่งหนึ่งสองสามภาพ ล้วนเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามที่เจ้าของได้คุยเอาไว้จริงๆ หญิงสาวกลั้นยิ้ม อยากอวดบ้านละสิ พี่น้องสองสัญชาติ คุยกันเรื่องท่องเที่ยวธรรมชาติ คนหนึ่งอยากฟัง คนเล่าก็ชอบเล่า ทำให้ทั้งสองขยับความสนิทสนมกันขึ้นอีกขั้น หนิงเฉิงเป็นคนอัธยาศัยดี ไม่ถือตัว จึงทำให้การคุยสนุกสนานเพลิดเพลินไม่น้อย สายแล้ว ขอเวลาพี่สักครึ่งชั่วโมง แล้วเราออกไปซื้ออุปกรณ์ตกปลากัน ว่าจบ เขาก็ลุกเดินออกจากห้องขึ้นบันได เสียงผิวปากหวีดหวิวอารมณ์ดี ทิ้งให้ศศิทำหน้าเมื่อย ดูท่าพี่ชายจะดื้อไม่น้อย ไม่ยอมล้มเลิก เรื่องตกปลา ทำไงดี เธอไม่ชอบตากแดด ผิวหน้าไวต่อแสงขนาดนี้ ครีมจะเอาอยู่ไหม หญิงสาวยกกระจกขึ้นมองใบหน้าเรียว แก้มอิ่ม ดวงตางามกลมวับวาว ขนตายาวงอนช้อยรับกับจมูกและปากจิ้มลิ้ม ยกเว้นทั่วใบหน้ามีรอยจุดดำของแผลผิวตกสะเก็ด ผิวหน้าที่เป็นหลุมไม่เรียบ เธอควรจะน่ารักและสวยงามกว่านี้ ถ้าหน้าตาจะเกลี้ยงเกลาขาวนวลเหมือนไข่ปอก เธอเปิดตลับแป้ง ถอนหายใจ อยากสวยนะ แต่เธอใจร้อนและไม่ค่อยอดทน ทางเดียวที่จะสวยไวก็คือศัลยกรรม แต่เอาไว้ก่อนเหอะ เธอยังปอดอยู่ หญิงสาวแลบลิ้นให้กระจกก่อนพับเก็บลงกระเป๋า นั่งรอคนบนชั้นสอง ห้างสรรพสินค้ากลางกรุง แหล่งรวมเสื้อผ้าชั้นนำจากต่างประเทศหลากหลายแบรนด์ ร่างสูงใหญ่สมส่วนในชุดแสนธรรมดา แต่คนมองเหมือนกับว่านายแบบหลุดออกมาจากนิตยสาร เขาเป็นจุดเด่นที่เด่นมาก แผ่กลิ่นอายบุรุษทรงเสน่ห์ จนสาวน้อยสาวใหญ่ต้องเหลียวมองตาม ไม่เว้นแม้แต่บุรุษด้วยกัน ก็อดที่จะชื่นชมไม่ได้ หนิงเฉิงเข้าร้านนั้นออกร้านนี้ แต่ละร้านก็จะมีถุงติดไม้ติดมือออกมา ไม่เฉพาะแต่ของเขา มีของศศิด้วย ล้วนเป็นเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ เขาให้เธอไปลอง และจ่ายรวมกับของเขาอย่างไม่เสียดาย ยังเครื่องประดับใส่เล่นกระจุ๋มกระจิ๋ม แต่ราคาไม่จุ๋มจิ๋มเลย เธอไม่อยากให้เขาจ่ายให้ แต่ไม่รู้เขาแอบไปจ่ายตอนไหน มารู้ตัวเอาเมื่อเขามานั่งในร้านต่อมา และเขาบอกให้เธอเลือกชุดที่ชอบ บอกว่าจะซื้อให้ 2-3 ร้านก่อน พี่ไม่ได้ซื้อให้หนูเหรอคะ นั่นมันของแถม หนูดูสิ พี่ซื้อตั้งเยอะแล้ว ชุดของหนูพวกนี้ก็เป็นชุดที่พี่ชอบไงครับ ชายหนุ่มยิ้มทะเลน ร้านนี้เลือกที่หนูชอบเลย กี่ชุดก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ชอบก็ใส่เองไหมคะ หญิงสาวแอบค้อน นึกถึงหนุ่มร่างยักษ์ในชุดกระโปรงพวกนั้นก็แทบจะขำออกมา พนักงานสาวอมยิ้ม อยากจะชมพี่น้องเย้าหยอกกันอีกสักพัก ครั้นเมื่อสบสายตาพี่ชายที่โดนน้องสาวงอนใส่ เขาบุยใบ้ให้พนักงานสาวรีบเข้ามาต้อนสาวน้อยไปเลือกเสื้อผ้า เธอจึงรีบกุลีกุจอ ปล่อยให้ชายหนุ่มจิบน้ำกินขนม พี่ชายสายเปย์ขนาดนี้ต้องเชียร์ให้น้องสาวเลือกไปหลายชุดหน่อย จึงจะเป็นที่พอใจของคุณพี่เขา เธอเองก็จะได้เปอร์เซ็นต์ด้วย นอกจากเสื้อผ้าแล้วหนิงเฉิงก็ให้ศศิลองรองเท้าหลากหลายแบบ ทั้งแบบออกงาน ลำลอง ล้วนแต่หรูหราราคาแพง รองเท้าที่เธอใส่ออกจากบ้านเป็นรองเท้าแบบแฟลต เตี้ยแบน ถึงจะนุ่มเท้าใส่สบาย เข้าชุดกับกระโปรงเข้ารูป บานคลุมเข่า แขนกุด มีเสื้อคลุมเนื้อบางสวมทับ รองเท้าที่พอเดินนานก็แอบเมื่อยฝ่าเท้านิดหน่อย หนูใส่คู่นี้เถอะไม่ต้องถอด คู่นี้ใส่กล่องให้ผมครับ เขายื่นรองเท้าเก่าให้พนักงาน ซึ่งยิ้มหวานรับบัตรเครดิต บ่งบอกวงเงินที่ไม่จำกัดไปรูดอย่างไว คู่ที่เขาสั่งให้เธอใส่เป็นรองเท้าสานเป็นแบบล่าสุดที่เธอเห็นก็ชอบ พอเขาบอกให้เปลี่ยนจึงไม่ขัด หิวหรือยังปะกินข้าว ไม่รู้ว่าเขาช้อปปิ้งจนหิวจัด หรือเพราะความเคยชินกันแน่ศศิขาสั้นก้าวตามขายาวจนเหมือนวิ่ง หลังจากอิ่มอาหารแล้ว เขาก็พาเธอออกจากห้างสรรพสินค้า ไม่พูดถึงอุปกรณ์ตกปลาที่คุยกันไว้เมื่อเช้าสักคำ เธอไม่คิดทักท้วง เพราะไม่อยากไปนั่งตากแดดให้หน้าดำ เมื่อเช้าเธอขับรถ คราวนี้เขาเป็นคนขับเอง โดยใช้ GPS นำทาง เธอเห็นเขาปักหมุดสถานที่ก่อนขับรถออกนอกเมือง มุ่งไปทางถนนบางนาตราด ถึงกระนั้นเขาก็ถามเส้นทางเธอเป็นระยะ พี่ชายจะไปไหนคะ ฟิชชิ่งพาร์ค เขาหันมายิ้มเยาะเล็กน้อย หญิงสาวอ้าปากหวอ โธ่เอ๋ย คิดว่าเขาลืม แค่เขาไม่ซื้อ ก็ใช่ว่าที่บ่อตกปลาจะไม่มีให้เช่าเสียเมื่อไหร่ ทั้งฉุนทั้งขำที่ปรามาสความคิดเขาจนปล่อยความเปิ่นออกไปเสียได้ หนูไม่ได้เตรียมเสื้อแขนยาวมา ครีมกันแดดด้วย เธอประท้วงเสียงอ่อย ของพี่มีให้ยืม เขาไปค้นๆในถุง ก็หยิบเสื้อแขนยาวตัวหนามาส่งพร้อมกับหมวกสวมใส่ให้ พยักหน้าพอใจกับดีไซเนอร์ของตัวเองยิ่ง ครีมกันแดดบีบใส่ฝ่ามือ ถูไปบนใบหน้าตัวเอง ก่อนจะส่งทั้งหลอดให้ แพ้ครีมกันแดดด้วยไหมครับ เขาถามเหมือนใส่ใจแต่ไม่รอคำตอบ เปิดรถออกไปติดต่อขอเช่าเบ็ดตกปลา ปล่อยให้เธอจัดการทาครีมบนรถ พอเขาจัดการเสร็จเธอก็เปิดประตูลงมาทำหน้ามุ่ย ชายหนุ่มพับแขนเสื้อให้สาวน้อยเอาอกเอาใจ ก่อนจะหิ้วถังใส่เหยื่อ พร้อมกับคันเบ็ดเดินลิ่วๆนำหน้า ไปยังร่มที่ว่างอยู่ริมบ่อปลาอันกว้างใหญ่ ตกปลาได้เยอะรับซื้อนะครับ หรือจะให้ทำอาหารให้ราคาไม่แพงครับ ชายเจ้าของบ่อปลาตัวดำเมี่ยมยิ้มอวดฟันขาว ชายหนุ่มหัวเราะกล่าวขอบคุณแล้วก็มุ่งหน้าเดินต่อ มีสาวน้อยใส่กระโปรงบาน เดินไปหุบกระโปรงไป เพราะลมพัดปากก็สรรเสริญผู้ชายขายาวเบื้องหน้าไป ซุ้มต้นมะขามมีร่มสีแสบสันกลางอยู่ พร้อมกับเก้าอี้พับพลาสติกวางอยู่2ตัว แดดบ่ายจัดจ้าถึงจะทาครีมมาหนา แต่ก็ยังรู้สึกแสบผิวอยู่ไม่น้อย ผ้าเช็ดหน้าผืนบางของศศิถูกนำมาโพกปิดจมูกเป็นโจรมุมตึก ที่นี่เขามีบริการเครื่องดื่มเข็นใส่รถมาขาย ทั้งของกินเล่นเป็นซองใหญ่ เครื่องดื่มก็มีทั้งน้ำอัดลมและของมึนเมาศศิร้องถามหนิงเฉิง ผู้ยังง่วนอยู่กับการวัดเบ็ดในจุดที่เหมาะ เมื่อเขาไม่ตอบ เธอจึงเลือกสุ่มเอาตามที่ตนเองชอบ เก้าอี้สีรุ้ง หนิงเฉิงจับจองและตัวหนึ่ง หญิงสาวรีรอที่จะนั่งลง กระโปรงจะเปิดอวดชาวโลกไหม หนิงเฉิงหันมาเห็นก็หัวเราะหึ่ๆยกเก้าอี้ไปวางชิดต้นมะขาม ในจุดที่ดูแล้วเก้าอี้จะไม่ล้มคว่ำหากว่ารับน้ำหนักไม่ไหว พี่หนักกว่านั่งได้ไม่ขาด หนูตัวแค่นี้เก้าอี้ไม่พังหรอก เขาแอบไปกลั้นขำ สาวน้อยตัวอวบกระฟัดกระเฟียด หุบกระโปรงเก้ๆกังๆ ก่อนจะนั่งลงได้สำเร็จศศิไม่สนใจเข้าไปช่วยหนิงเฉิงตกปลา แม้เขาจะชวนก็เหอะ แค่เห็นเหยื่อดิ้นดุบดิบก็ขนลุกแล้ว เธอจึงเอามือถือมาเล่นเกมดูหนัง สายลมพัดโชยกลิ่นคาวเล็กน้อย แต่ไม่ถึงกับทนไม่ไหว เพราะกินข้าวมาอิ่มตื้อ สาวน้อยผู้กินง่ายนอนเก่ง จึงเคลิ้มหลับไป ชายหนุ่มวางเบ็ดเสร็จก็เดินกลับมายืนมองสาวน้อยงีบกลางวัน ลมพัดแรงกระโปรงเธอเปิดเล็กน้อย ชายหนุ่มหันหน้าหนีแทบไม่ทัน ก่อนจะถอดเสื้อแขนยาวคลุมขาให้เธอกันโป๊สายตาทอดมองอ่อนโยน หัวใจของเขาอุ่นซ่าน บอกไม่ถูกว่ารู้สึกแบบไหน รู้แค่ว่ามีความสุขที่พาเธอมาด้วย